สนับสนุนโดยคอลลาเจนคอฟฟี่จาก Nature Gift Ford Focus
สุดยอดจังเลยครับพี่กานดา
จริงเหรอครับ
จริงสิครับเต้ชอบมากเลยเต้ไม่เคยอ่านเรื่องไหนสนุกเท่าเรื่องนี้มาก่อนเลยครับ
เต้ชอบเหรอ
ชอบครับ
เต้ เป็นเด็กอนุบาล <laughs> เต้เลยชอบครับ
ก็มันสนุกจริงๆนี่ครับ
แต่ บก.ไม่ชอบครับ พี่กันดาต้องเขียนใหม่ ให้คนอื่นชอบ <laughs> ให้บก.ชอบด้วย
แล้วทำไมต้องให้คนอื่นชอบด้วยครับ คิดเต้ชอบคนเดียวก็พอแล้ว
ดีใจครับ ที่เต้ชอบ <laughs> กันดา มีตัวช่วยเขียนแล้ว <laughs> บก.ต้องชอบครับ โอ้ย พี่กันดาคิดนิยายได้ครับ เวลาที่พี่กันดาคิดอะไรไม่ออก พี่ท้องฟ้ากับพี่ก้อนเมฆ <laughs> ก็จะบอกพี่กันดา ว่า ว่า ว่าพี่ต้องทำอะไร
สุดยอดไปเลยครับพี่กานดา
บกคะ
นี่ยังจะกล้ามาอีกเหรอ ยังไงผมก็ไม่อ่านของคุณ ไม่ผ่าน
แต่ว่า แต่ว่า กานดาเขียนเรื่องใหม่มานะคะบก
เรื่องอะไร การเดินทางของแมวเหมียว กระต่ายน้อยแสนซน หรือนกเขาคูรัก
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องใหม่ ใหม่ ใหม่สุด
อืม
ชื่อ เจ้าหนอน
เออไม่ต้องเล่า คือไม่ได้อยากรู้ ประชด รู้จักประชดไหม เธอเขียนกี่ทีกี่ทีมก็ได้เท่านี้ นี่มันไม่ใช่นิยาย นี่มันนิทานหลอกเด็ก ที่นี่ไม่ต้องการ
บก บกอ่านก่อนค่ะ เผื่อชอบ
ไม่ต้องอ่าน งานของคุณเนี่ยมีแค่เด็กเท่านั้นแหละที่ชอบ จะไปขายใครเขาได้
เจ๋งดีนะพี่ ผมนั่งเอางานเก่าๆของน้องเขาอะมานั่งอ่าน ผมว่าโอเคเลยอะสนุกดีออก
สนุก สนุกแต่ขายไม่ได้ ดำเนินเรื่องอย่างเด็กอนุบาลอะ
ถูกแล้วไงพี่ก็นั่นแหละ target เรา
เหรอ แต่เราไม่ได้ดำเนินการแบบนี้ ไม่ใช่สไตล์เรา ไม่ขาย ไม่เอา กลับไป
แต่ผมว่าผมชอบอะ แล้วผมว่ามันก็ขายได้ด้วย ที่สำคัญอะ เด็กๆก็น่าจะชอบอะพี่
ตาสบายนะ แต่ยังไงก็ไม่ผ่าน ไม่ใช่ target เรา
เออคุณกันดาใช่ไหมครับ ผมเอกวิทย์ผู้ช่วยบรรณาธิการคนใหม่ครับ
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเชิญไปคุยกันตรงนั้นหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ไม่ต้องหวัดดี จะเดินเดินเลย
โอ้โห กานดาขนอะไรมาเยอะแยะเขาเนี่ย มาผมช่วย
คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ชื่นใจ คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ยิ่งใหญ่ อยู่บนทางที่เธอเคยหวั่น แต่เป็นวันที่คอยเธออยู่ ไม่ไกล หากใจ ท้อ ขอจงอดทน หนทางที่เดินไป
แล้วก็มีอันนี้เลยครับ โดยเราจะอธิบายผ่านรูปภาพทั้งหมดนะครับจะอยู่ข้างใต้ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ แล้วนี้ เออไม่ทราบว่าคุณบกมีคำถามอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่กลัวสิ่งใด ก้าวไป ให้มั่นคง คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน